สวัสดีค่ะน้อยหนานะคะ
ทองหยกนะคะ
ข่าวนี้นะคะ พวกเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวชมปราสาทพนมรุ้งที่ได้ความรู้และความสนุกกันค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชมตัวปราสาทนะคะ เราก็จะมาดูประวัติความเป็นมาของปราสาทเขาพนมรุ้งก่อนค่ะ
ค่ะ ประวัติความเป็นมาของปราสาทพนมรุ้งนะคะ ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานศิลปะลพบุรีที่มีความงดงามและมีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย ซึ่งเขาพนมรุ้งนะคะ และยอดเขาเปรียบเสมือนเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะ และยังเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางจักรวาลอีกด้วย กลุ่มอาคารบนยอดเขามีการก่อสร้างหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 ค่ะ โดยชื่อพนมรุ้งนะคะ มาจากภาษาเขมรว่วนำรุงแปลว่ายอดเขาอันกว้างใหญ่นั่นเองค่ะ
แล้วที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ๋อ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าบันไดต้นทางค่ะ ซึ่งบันไดต้นทางนะคะจะมี 3 ขั้นใหญ่ๆค่ะ บันไดต้นทางจะเป็นจุดเริ่มแรกเพื่อขึ้นไปที่ชาลาลูกกากบาทค่ะ งั้นเราไปชมชาลาลูกกากบาทกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่พับพานะคะ ซึ่งพับพานะคะจะเยื้องมาจากชาลารูปกากบาทมาทางทิศเหนือค่ะ ซึ่งพับพานะคะเป็นอาคารโถงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งบนฐานพับพาจะมีเสาหินทั้งหมด 8 ต้นค่ะ ด้านข้างของอาคารจะมีระเบียงลักษณะห้องแคบยาวต่อเนื่องกัน มีมุกยื่นออกมา มีชาลาสลับขึ้นลงอยู่หน้ามุกรอบอาคาร 3 ด้านค่ะ
เดิมเนี่ยพลับพลาตรงนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ เดิมนะคะ อาคารตรงนี้นะคะ เรียกว่าโรงช้างเผือกค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ เรียกว่าพับพาค่ะ ซึ่งสันนิษฐานกันว่าพับพาเนี่ยใช้สำหรับเปลื้องเครื่องของพระมหากษัตริย์ หรือเจ้านายชนชั้นสูง ก่อนที่จะไปทำพิธีบนยอดเขาปราสาทพนมรุ้งนั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ทางดำเนินนะคะ ซึ่งทางดำเนินที่เรายืนอยู่ณตรงนี้นะคะ จะต่อมาจากชาลารูปกากบาทค่ะ โดยทอดไปถึงสะพานนาคราชชั้นที่ 1 นั่นเองค่ะ โดยพื้นที่เราเหยียบอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าศิลาแลงค่ะ คือหินศิลาแลงที่มีขอบเป็นหินทรายสีชมพูค่ะ โดยจะมีต้นเสาหินทั้งหมด 70 ต้น แบ่งเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งละ 35 ต้น ซึ่งเสาตรงนี้จะเรียกว่าเสานางเลียงนั่นเองค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดทางขึ้นสู่ปราสาทนะคะ ซึ่งจะเชื่อมไปยังลานด้านหน้าปราสาทค่ะ โดยแต่ละชั้นนะคะก็จะมีเป็นชานพักค่ะ และบนชานพักนะคะก็จะมีก้อนหินทรายเป็นรูปกรวยเลยแล้วเจาะรูค่ะ เพื่อใช้ในการเสียบโคมไฟตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ เราขึ้นไปดูบนลานหน้าปราสาทกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานนาคราชชั้นที่2นะคะ ซึ่งมีผังและรูปแบบเหมือนกับสะพานนาคราชชั้นที่1เลยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีขนาดย่อมกว่า และตรงกลางสะพานนะคะก็จะมีดอกบัว8กลีบ เช่นเดียวกันกับสะพานนาคราชชั้นที่1เลยค่ะ ค่ะงั้นเราไปดูข้างในต่อกันเลยนะคะ นี้นะคะจะเป็นสะพานนาคราชชั้นที่3ค่ะ ซึ่งสะพานนาคราชชั้นที่3จะมีลักษณะเหมือนกับสะพานนาคราชชั้นที่1และชั้นที่2เหมือนกันเลยนะคะ แต่จุดเด่นของสะพานนาคราชชั้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่จำปาจันประโคนนะคะ พี่จำปาจันประโคนก็จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ ค่ะหนูอยากจะทราบว่าทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยถูกโจรกรรมไป ตั้งแต่ก่อนบูรณะหรือว่าหลังบูรณะอีกคะ
ตั้งแต่ก่อนการบูรณะค่ะ โดยทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ จะหายไปตั้งแต่ประมาณปี 2503 ถึง 2508 นะคะ พอสักประมาณปี 2508 เนี่ย ทางกรมศิลปากรก็ไปตามเจอชิ้นเล็กที่เป็นรูปของพญาครุฑยืนเหนือหน้ากาลที่มีรูปนกแก้วคู่นะคะ ชิ้นนี้ขอทวงคืนที่ร้านกรุงเก่าที่กรุงเทพมหานครตอนปี 2508 นะคะ หลังจากนั้นเราก็พยายามติดตามหาชิ้นใหญ่ที่เป็นรูปของพระนารายณ์นะคะ ประมาณปี 2472 กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเสด็จมาที่นี่นะคะ ทับหลังชิ้นนี้ก็ยังอยู่ นะคะ เพราะว่าท่านมา2ปี 2472 เนาะ แล้วมันหายไปปี 2503 นะคะ ตอนนั้นยังอยู่เลย แล้วก็เป็นโชคดีที่ว่าท่านถ่ายภาพเอาไว้นะคะ เราก็เลยนำภาพชิ้นนี้ค่ะ ไปตามหา ว่าทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ชิ้นใหญ่อยู่ที่ไหน จนปี 2515 หม่อมเจ้าสุภัทรดิศกุลก็ไปพบทับหลัง ถูกจัดแสดงอยู่ที่สถาบันศิลปะนครชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านก็ได้แจ้งทางกรมศิลปากรให้ขอทวงคืนนะคะ เราใช้ระยะเวลาการทวงคืนทับหลังชิ้นนี้ก็ประมาณ 16 ปี ได้กลับคืนมาปี 2531 นะคะ เราเปิดอุทยานปี 2531 ในเดือนพฤษภาคม แต่ทับหลังได้กลับคืนมาในเดือนพฤศจิกนะคะ เปิดอุทยานก่อน แล้วถึงได้ทับหลังกลับคืนมาในภายหลัง แต่ก็เป็นปีเดียวกันค่ะ ซึ่งทับหลังชิ้นนี้ก็จะเป็นภาพของพระนารายณ์นอนตะแคงขวานะคะ เหนือพญาอนันตนาคราชนะคะ อยู่ที่เกษียรสมุทรหรือว่าทะเลน้ำนมนะคะ ทะเลน้ำนมก็จะเป็นสีขาว แล้วภาพด้านข้างก็จะเป็นรูปของพญาครุฑที่เหนือหน้ากาลนะคะ แล้วก็มีนกแก้วคู่ประดับอยู่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ปลายเท้าของพระนารายณ์ก็จะมีพระแม่ลักษมีเทวี ก็คือเป็นมเหสีของพระองค์นั่นเองนะคะ นั่งบีบนวดปฏิบัติพัดวีในช่วงที่พระองค์นอนหลับ ในการหลับของพระนารายณ์ที่เกษียรสมุทรรู้ไหมคะว่าหลับเพื่ออะไร
ไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะท่านหลับเพื่อทำการสร้างโลกนะคะ ท่านฝันถึงการสร้างโลกก็จะมีดอกบัวผุดขึ้นมาจากพระนาภีของท่านนะคะ เหนือดอกบัวก็จะเป็นเทพองค์หนึ่งนั่งอยู่ที่มีสีหน้า ค่ะ เทพองค์นี้ก็คือพระพรหม พระพรหมทำหน้าที่เป็นเทพที่ทำหน้าที่สร้างโลกนะคะ หลังจากโลกถูกสร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว เมื่อโลกของเราได้รับความเดือดร้อน พระนารายณ์ก็จะอวตารตนเองลงมาเกิดที่โลกของมนุษย์ เพื่อช่วยแก้ปัญหา นั่นก็คือเป็นเทพที่ปกป้องดูแลรักษาโลกนะคะ เมื่อโลกของเราถึงจุดต้องสิ้นกัน พระศิวะก็จะทำลายโลกลงไปนะคะ พระศิวะก็คือเทพเจ้าสูงสุดที่ปราสาทพนมรุ้ง
ค่ะเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการทวงคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่จำปามากเลยนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปชมทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของจริงกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ห้องคันธคฤหะนะคะ ซึ่งห้องคันธคฤหะก็อยู่แกนกลางของปราสาทประธาน โดยจะมีศิวลึงนะคะอยู่ตรงกลางค่ะ โดยศิวลึงนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นเด่นๆเลยนะคะ ชั้นบนนะคะก็จะเป็นรุทธภาค ซึ่งเปรียบเสมือนพระศิวะผู้ทำลายโลก ตรงกลางแปดเหลี่ยมนะคะ จะเรียกว่าวิษณุภาค เปรียบเสมือนพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นผู้ปกป้องรักษาโลก และชั้นล่างสุดนะคะ ชั้นสี่เหลี่ยม อันนี้มีชื่อว่าพรหมภาค เปรียบเสมือนพระพรหมผู้สร้างโลกนั่นเองค่ะ โดยฐานของศิวลึงนะคะ จะมีชื่อว่าฐานโยนี ซึ่งฐานโยนีนะคะ ก็เปรียบเสมือนพระแม่อุมา เป็นพระมเหสีของพระศิวะนั่นเองค่ะ โดยจะมีการทำพิธีกรรมในอดีตนะคะ จะมีการเอาน้ำนมหรือน้ำเปล่ามาราดตั้งแต่ส่วนบนของศิวลึงนะคะ ให้ไหลไปตามท่อโสมสูตร โดยชาวบ้านก็จะมีการเอาขันหรือว่ากะลาต่างๆ มารองรับน้ำนี้ โดยเชื่อ ค่ะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าปราสาทอิฐสองหลังนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทประธาน โดยฐานอาคารเนี่ยจะก่อด้วยอิฐอยู่สองหลัง ปราสาทอิฐทั้งสองหลังนี้สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ 15 นับเป็นสถาปัตยกรรมที่มีอายุที่เก่าแก่ที่สุดบนเขาพนมรุ้งได้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าบรรณาลัยนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างด้วยศิลาแลง มีประตูทางเข้าด้านเดียว หลังคาทำเป็นรูปประทุนเรือ ภายในไม่พบรูปเคารพ อาคารลักษณะนี้เรียกว่าบรรณาลัย หมายถึงหอสมุด ซึ่งเป็นที่เก็บรักษาคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนากำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ซึ่งเป็นสมัยสุดท้ายของการก่อสร้างปราสาทพนมรุ้งนั่นเองค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าปรางน้อยค่ะ ปราสาทประธานจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ก่อสร้างด้วยศิลาทราย กรุผนังในด้านในด้วยศิลาแลง มีประตูทางเข้าทางเดียวคือด้านทิศตะวันออก ซึ่งภายในมีในห้องมีแท่นฐานหินทรายสำหรับประดิษฐานรูปเคารพ หน้าบันด้านทิศตะวันออก สลักเป็นรูปพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะ จะอยู่ท่ามกลางลวดลายพันพฤกษา ซึ่งกำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ค่ะ อ่ะ ค่ะหลังจากที่พวกเราพาทุกคนเยี่ยมชมปราสาทพนมรุ้งกันจนจบแล้วนะคะอยากทราบว่าหงหยกมีอะไรสงสัยไหมคะ
ค่ะจากเท่าที่สังเกตนะคะอยากจะรู้ว่าประตูทั้ง15ช่องเนี่ยตรงกันไหมแล้วก็มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ค่ะประตูทั้ง 15 ช่องอันนี้นะคะ ตรงกันทั้ง 15 ช่องค่ะ แล้วก็จะมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นและตกตรงประตู 15 ช่องนี่เองค่ะ โดยพระอาทิตย์ขึ้นที่ตรง 15 ช่องนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ 3 4 5 เมษายน และ 8 9 10 กันยายน โดยจะขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะ และพระอาทิตย์ตกตรงกัน 15 ช่องนะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 6 7 มีนาคม และ 5 6 7 ตุลาคม ซึ่งจะตกในทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีอะไรสงสัยแล้ว พวกเราก็ขอจบคลิปในการพาเยี่ยมชมปราสาทพนมรุ้งเพียงเท่านี้นะคะ